ครม.ค่ะได้อนุมัติ 2 มาตรการอนุรักษ์พลังงานหักลดหย่อนภาษีนะคะจูงใจปรับเปลี่ยนเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ โดยทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอค่ะในการออกแนวทางการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนค่ะ ด้วยการนำมาตรการลดหย่อนภาษีมาใช้โดยกำหนดเป็น2มาตรการคือการส่งเสริมการลงทุนและการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงเพื่อการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางภาษีซึ่งสามารถนำไปหักค่าใช้จ่ายแล้วก็รายจ่ายในการซื้อหรือการหาลงทุนได้ 1.5 เท่าของรายจ่ายจริงค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือว่า Solar Rooftop นะคะในบ้านอยู่อาศัยค่ะซึ่งสามารถนำไปหักได้วงเงินตามที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน 200,000 บาทค่ะซึ่งทั้งสองมาตรการนี้นะคะจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียของรายได้รัฐประมาณ 20,000 กว่าล้านบาทแต่ในมาตรการแรกก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณ 250,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็ยังช่วยการลดใช้ไฟฟ้าของประเทศประมาณ 30,000 ล้านหน่วยต่อปีค่ะ ในส่วนมาตรการที่2ก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณ 20,000 ล้านบาทช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศประมาณ 584 ล้านหน่วยต่อปีนะคะทั้งนี้ค่ะนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะระบุว่ามาตรการดังกล่าวก็จะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานแล้วก็ให้สนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ